คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า ใน อี พี นี้นะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ของญาติห่างๆของผม ที่อยู่ที่จังหวัดนครพนม พี่ของผมคนนี้มีชื่อว่าพี่ดำ โดยหมู่บ้านของพี่ดำนั้น อยู่ติดกับแม่น้ำโขง สามารถมองข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราได้เลย ซึ่งคนที่นั่นจะใช้ชีวิตริมโขง ด้วยการหาปลามาขายบ้าง หามาทำอาหารบ้าง ตามวิถีชีวิตของหมู่บ้านติดแม่น้ำ โดยจะมีเรือที่ใช้ในการออกไปหาปลากันอยู่หลายลำในหมู่บ้าน และในหมู่บ้านแห่งนี้ จะมีเรื่องเล่าขานตำนานที่สืบกันมาเรื่อยๆ ว่าหากถึงห้วงเดือนเมษาเมื่อไหร่ ห้ามลงไปในน้ำโดยเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่า แม่น้ำนี้จะเอาคนไปอยู่ด้วยทุกปี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคอยบอก และเตือนพวกเด็กและวัยรุ่นอยู่ตลอด แต่ก็ไม่ค่อยมีใครยอมฟัง เพราะคิดว่า มันเป็นแค่เรื่องเล่าของคนแก่ในหมู่บ้านเฉยๆ และแถวหมู่บ้านของพี่ดำนั้น หากขับเรือออกไป จนข้ามแดนเข้าไปฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านได้ ก็จะมีเกาะเกาะหนึ่ง ที่วัยรุ่นชอบไปกัน เพราะว่าเกาะแห่งนี้อยู่ในน้ำนั่นเองครับ และไม่ค่อยมีใครเข้ามาด้วย เรียกได้ว่า หากไปถึงแล้วก็เหมือนเป็นเกาะส่วนตัวดีๆนี่เอง มีหาดทรายเหมือนหาดริมทะเล ที่เอาไว้สำหรับไปเดินเล่นด้วย เรียกได้ว่า เป็นหาดน้ำจืดที่มีความเป็นส่วนตัว และสวยพอตัวเลยทีเดียว แต่เกาะนี้ก็เป็นเกาะอาถรรพ์ต้องห้าม ที่ขนาดผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเอง ก็ยังมีข้อห้าม ในการเข้าไปเกาะแห่งนี้ โดยห้ามเข้าไปในวันพระเด็ดขาด กับช่วงที่ตะวันกำลังจะตกดิน และหลังตะวันตกดินแล้ว หากยังอยู่บนเกาะ ก็ให้รีบกลับออกมาในทันที วันนั้นพี่ดำกับเพื่อน ซึ่งยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ จึงคุยกันว่า อยากจะไปเล่นน้ำบนเกาะ แต่เพื่อนอีกคนก็ได้ห้ามเอาไว้ ว่าผู้ใหญ่ไม่ให้เด็กเข้าไปในเกาะนั้น เขาว่ามันมีอาถรรพ์ พี่ดำกับเพื่อนอีกคนเลยพูดขึ้นว่า ผู้ใหญ่เขาแกล้งพูดไปแบบนั้นแหละ เพราะไม่อยากให้เด็กๆไปรบกวนการหาปลาเฉยๆ มันเป็นแค่เรื่องเล่า เมื่อคุยกันอยู่สักพัก พี่ดำกับเพื่อนอีกสองคน ก็ตัดสินใจไปเล่นที่เกาะแห่งนั้น เนื่องจากบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำและอยู่กับแม่น้ำมาตั้งแต่เด็กแล้วทำให้ทุกคนสามารถขับเรือและว่ายน้ำได้กันทุกคน โดยเรือที่ขับออกไปในวันนั้น เป็นเรือของพ่อพี่ดำ พอขับเรือมาได้กลางทาง ระหว่างนั้น เพื่อนคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นว่า วันนี้เป็นวันพระนี่หว่า เราจะไปกันจริงๆเหรอ ผู้ใหญ่บอกว่าห้ามเข้าไปในวันพระนะ กับช่วงหัวค่ำเพื่อนของพี่ดำอีกคนจึงได้พูดขึ้นว่า มึงเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว อย่างมงายไม่เข้าเรื่อง สักพักเรือก็แล่นเข้ามาในเขตของประเทศเพื่อนบ้าน ไม่กี่นาทีต่อมาก็มาถึงเกาะกลางน้ำแห่งนี้ เพราะมันอยู่ก่อนถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน พอจอดเรือแล้ว พี่ดำกับเพื่อนก็ได้ลงจากเรือ แต่เหลือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่กล้าลงมา จนพี่ดำกับเพื่อนได้ไปลากลงมา ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆแล้ว แดดค่อนข้างแรงมากๆ ขนาดบ่ายสามโมงเย็นยังรู้สึกร้อนจนแสบตัวไปหมดเลย แต่พอทุกคนเดินไปที่ร่มไม้ที่อยู่บนเกาะนั้น กลับรู้สึกว่ามันเย็นสบายเป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าอยู่คนละโลกกับตอนมาถึงเลย บรรยากาศในเกาะแห่งนี้มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาทึบและสูงมาก แต่หาดด้านหน้ากลับขาวสะอาดอย่างกับหาดทรายริมทะเลเลย และดินบนหาดนั้นเป็นดินทรายสีขาว สะอาดและดูสวยมาก เมื่อทุกคนพักหายเหนื่อยแล้ว ก็ชวนกันไปเล่นน้ำ เพราะเห็นว่าตอนนี้บนเกาะลมเย็นสบายมาก พี่ดำกับเพื่อนก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่ได้มองดูนาฬิกากันเลย ว่าเวลาผ่านไปแค่ไหนแล้ว แต่จู่ๆฟ้าก็เริ่มมืด ลมก็พัดมาอย่างแรง อย่างกับอยู่ในฤดูฝนเลย เสียงต้นไม้เสียดสีกันดังคลืดคลาดคลืดคลาด เสียงลมคล้ายเสียงอะไรบางอย่างกำลังโหยหวนอยู่ในป่า หันขึ้นไปมองท้องฟ้า ก็พบว่าดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าอยู่แล้ว ตอนนั้นบรรยากาศที่ร่มรื่นและลมเย็นสบายๆอย่างตอนแรก กลับถูกกลบด้วยบรรยากาศอึมครึมและเสียงโหยหวนของสายลมจนชวนขนลุก ทุกคนหยุดเล่นน้ำแล้วพากันเดินขึ้นมาบนฝั่ง แล้วก็พูดกันว่า กลับกันเถอะว่ะ เมื่อตกลงกันได้แล้วว่าจะกลับ เพื่อนของพี่ดำคนที่กลัวที่สุดก็ได้พูดขึ้นว่า รอกันก่อนนะ เราไปล้างเท้าก่อน เพื่อนของพี่ดำใส่รองเท้าไปล้างเท้าในน้ำ แล้วพอเสร็จกำลังหันหลังเพื่อเดินกลับมาหาพี่ดำ จู่ๆนั้น พื้นดินที่เป็นดินทรายสีขาวก็ยุบตัวลงอย่างไว จนทำให้ขาทั้งสองข้างของพี่คนนั้นนั้น จมลงไปเรื่อยๆเมื่อพี่ดำกับเพื่อนอีกคนนึงเห็น ก็ต่างพากันวิ่งเข้ามาดึงตัวของพี่คนนี้เอาไว้ และพยายามดึงแกขึ้นมาจากดินทรายที่ดูดแกอยู่เพื่อนของแกที่กำลังโดนทรายดูดลงไปนั้นก็ทั้งร้องไห้และร้องให้พี่ดำช่วย ทุกคนก็ต่างอยู่ในอาการตกใจเป็นอย่างมาก และพยายามดึงเพื่อนขึ้นมาอย่างสุดแรงแต่ก็สู้แรงของดินที่ดูดไม่ไหว ทำให้เพื่อนของพี่ดำ จมลงไปเรื่อยๆจนเริ่มมิดศีรษะแล้วตอนนี้ พี่ดำกับเพื่อนอีกคน ทำได้แค่จับมือเพื่อนไว้ แล้วมองหน้ากันร้องไห้เพราะไม่สามารถทำอะไรได้เลยและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตากันสุดขีด จนในที่สุด สายก็ดูดร่างของเพื่อนพี่ดำลงไป จนมิดไม่เหลือแม้แต่มือตอนนี้พี่ดำกับเพื่อนอีกคน ทำได้แค่ตกใจ แล้วก็ร้องไห้ เมื่อรู้ว่าช่วยเพื่อนคนนี้ไม่ได้แล้ว จึงรีบพากันวิ่งมาที่เรือแล้วรีบขับเรือเครื่องกลับมาที่หมู่บ้าน พอมาถึงหมู่บ้าน พี่ดำก็ได้วิ่งไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเพื่อนของพี่ดำโดนทรายดูดลงไป อยู่บนเกาะกลางน้ำให้ไปช่วยหน่อย ทั้งพูดทั้งตกใจและร้องไห้ไปด้วยเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้ยินดังนั้น จึงรีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้าน แล้วระดมคนในหมู่บ้าน ไปที่เกาะกลางน้ำแห่งนั้น พอไปถึงพี่ดำได้ชี้จุดที่เพื่อนถูกดูดลงไป ชาวบ้านก็ได้พากันขุดตรงที่พี่ดำบอก แต่ก็ไม่เจอร่างของเพื่อนพี่แกเลย ไม่ว่าจะขุดลงไปแค่ไหน ก็ไม่เจออะไรเลยจนผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่มาด้วยนำเอาหมากพลูและม้วนยาสูบใส่บนใบตอง แล้วเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางเพื่อนำเด็กที่ถูกดูดลงไปนั้นกลับบ้าน ผ่านไปไม่ถึงห้านาที ก็มีชาวบ้านเห็นรองเท้าของเพื่อนวางอยู่ห่างจากจุดที่พี่ดำชี้ประมาณสามเมตรพอชาวบ้านขุดแหวกทรายออกมา ก็เจอร่างของเพื่อนพี่ดำทันทีอย่างน่าประหลาดใจ แม่ของเพื่อนแกที่ตาย ก็วิ่งมากอดศพลูกร้องไห้ แล้วก็พูดแต่ว่า บอกแล้วอย่ามาเล่นที่นี่ จากนั้นชาวบ้านก็ได้นำศพของเพื่อนพี่แกกลับไปทำพิธีที่หมู่บ้าน ตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็ไม่มีใครกล้าไปที่เกาะบนแม่น้ำโขงแห่งนี้อยู่นานหลายปี แต่ปัจจุบันนั้น ก็ยังมีชาวบ้านเข้าไปหาปลาในเกาะแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็จะพยายามรักษากฎที่คนเฒ่าคนแก่ได้บอกเอาไว้อย่างเคร่งครัด สำหรับ อี พี นี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ